หน้าตาหวานทีเดียวครับ21กับ29นะครับ ความงามครับเอาละครับลุ้นกันต่อครับ อยู่กับเด็ดมวยเดือดครับ ศึกสาวเดือดดูสาวๆช่อง8เขาใส่กันครับ เอาละครับเริ่มแล้วเริ่มเบียดแล้วครับสาวสุโขทัย
ต้องอย่างนี้สิครับสาวสุโขทัยครับแม่ยกแรกเหมือนจะปล่อยให้พลมาอาลานสายใจครับ ไปกันต่อครับ เดินหน้าเต็มสูบแล้วครับสาวสุโขทัยโอ้โหแต่ว่าพลมาอาลานนี่ดูครับดูการออกหมัดครับ ออกแล้วก็ฉากออกแต่ว่า
นี่
แม่ตอนนี้เดินลุยครับ
ดู
ลุยได้พักหนึ่งครับออกมาตั้งรับอีกแล้วครับ โดน 1-2 โอ้โหดูครับกว่าจะฝ่าไปถึงตัวครับกำปั้นของพลมานี่ถึงตลอด แข่งซ้ายดีครับ ต้องออก
โอ้ยเอา
ทีครับ
ดีขึ้นครับสาวสุโขทัย โอ้ยแต่ว่าโดนสวนเหมือนกันครับพาโรมาก็ไม่มีกลัวครับโอ้โหดูใส่กันครับ อ้าวแล้วครับเครื่องติดแล้วสนุกแล้วครับแฟนๆ
เกมเปิดเลยแล้วครับคลุกวงในมา ถึงตัวตลอดครับมา คนละทีคนละคำคนละหมัดคนละแข้งครับ เดินบุกเข้าหาตลอดครับมาแล้วครับ 1-2 หมัดขวาไม่ถึง ขอเอาคืนครับขอเอาคืนไปกับสาวสุโขทัยครับแข้งซ้ายโดน ขอเอาคืนครับขอเอาคืนไปกับสาวสุโขทัยครับแข้งซ้ายโดน
โอ้โหดูเขาต่อยกันครับ อารมณ์ดีครับสาวสุโขทัย โอ้ยเอาแลกซ้ายหน้ากันครับคนหนึ่งแข้งคนหนึ่งหมัดฮุก
แม่ดูจังหวะดันแขนไล่แขนครับ
เป็นทุกลูกแล้วนะครับชาวต่างชาตินี่เก่งทุกลูกเลยครับแม่ดูลีลาครับ
มืออาชีพครับ จิ้มลำตัว โอ้เดินหน้าไม่หยุดครับพาโลมาอาลานส์เข้าไปครับวางแข้งขวา โอ้อย่าหยุดอย่านิ่งครับสาวสุโขทัยครับอย่าหยุดอย่านิ่ง
ฉลาดครับพาโลมานี่เคาะชายโครงนะครับ แล้วเติมหน้าครับโอ
โอ้ไม่ไหวครับเจอแข้งซ้ายครับ
้ยจุกเลยครับ ชักกระเดวกระเดวหายใจไม่ทันแล้วครับจุกครับโอ้โหดิ้นพักพลากเลยครับ ดูครับมาเป็นชุดแรกกันสนุกเลยครับ เน้นๆครับดูครับ จังหวะถอยหลังพอดีครับ ไปเข้าชายโครงพอดีครับจุกแอดเลยครับไม่ไหวครับ นี่ครับ แล้วตามด้วยแข้งอย่างนี้แหละครับโอ้โห มันจี๊ดขึ้นขั้วหัวใจครับ หายใจไม่ทันครับเร่งมาเยอะแล้วครับ โอ้โหเต็มลักเลยครับ